พี่น้องชาวไพร่หัวใจสีแดงที่มีประชาธิปไตยทุกท่านครับ มากันเยอะๆไม่กลัวใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกไปยังอำมาตย์ มึงยิ่งฆ่ากูยิ่งมาเยอะ ความรักของพี่น้องเสื้อแดง จะไม่มีวันเสื่อมคลายนปช.รุ่นหนึ่ง ขณะนี้เหลือที่ยังไม่เข้าคุกอยู่3 คน อาจารย์มานิตจิตจันทร์กลับ พันเอกดร.อภิวันวิริยะชัย จตุพรพรหมพันธ์ แต่ความจริงมันก็อยากจะเอาเราทั้ง3 คนเข้าคุกนี่แหละ แต่ยังหาโอกาสไม่ได้ พี่น้องที่เคารพครับ บ้านเมืองมันวิปริตผิดประเภทไปหมด ยุคนี้มันเป็นยุคตุ๊ดครองเมืองครับพี่น้อง บ้านเมืองของเรา78 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยเลยครับที่มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อำมาตย์เข้ามาครอบงำการเมืองโดยตลอด การที่พวกเรามาครั้งนี้ เรามายืนยันว่าเราจะมาล้มอำมาตย์ปกป้องสถาบัน อำมาตย์คือใครครับ คือกาฝากที่เกาะสถาบัน มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น ทำอะไรก็ไม่ผิด บุกเขายายเที่ยงก็ไม่ผิด บางคนเป็น ตำแหน่งใกล้ชิดสถาบันแต่ไปรับเงินเดือนที่ปรึกษาประธานบริษัทห้างร้านธนาคารไม่เคยเสียภาษีก็ไม่ผิด อำมาตย์ปราบปรามสลายการชุมชนชุมนุมโดยการใช้อาวุธสงครามฆ่าประชาชนตายเกือบร้อยก็ไม่ผิด วันนี้พวกเรามารวมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็อยากจะเรียนพี่น้องว่า เหงาหูไปนานเหมือนกัน เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ผมและบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคเพื่อไทย ไปรับพี่น้องนปช.กลับ ที่วัดปทุมวนาราม ตอนแรกก็คิดว่ามีสัก 3,000 กว่าคน ผมอยู่ส่งจนคนสุดท้ายกลับบ้าน รถคันสุดท้ายกลับบ้านปรากฏว่าอยู่กันถึง 7,000 กว่าคนครับพี่น้อง หลายคน ได้เห็นเหตุการณ์ที่การทำทารุณ มีบุคคลในเครื่องแบบ ใช้อาวุธสงคราม ยิงกราดประชาชนที่ทั้งที่กำลังนอนหลับ น้องผู้หญิงที่เป็นพยาบาล เข้าไปช่วยเหลือก้มลงหมอบ ถูกทหารยิงกลางหลังครับพี่น้อง ความรู้สึก ภาพต่างๆเหล่านี้ยังติดตาผม จนกระทั่งไม่มีอารมณ์ที่เขาบอกว่าสี่นั่นแหละครับ แต่มาวันนี้ ทราบข่าวว่าน้องของผมคนหนึ่ง ก่อแก้วพิกุลทอง กำลังลงรับสมัครเลือกตั้งได้เบอร์ 4เพราะฉะนั้นผมจะต้องกลับมาสี่อีกแล้ว ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ เลือกก่อแก้วเบอร์ บอกผัวบอกเมียครับผัวก็สี่เมียก็สี่ พี่น้องที่เคารพครับ อำมาตย์มันไม่เคยปราณีไพร่อย่างเรา หลายคนไม่เข้าใจมาถามบอกว่าเอ๊ะไอ้ดร.อภิวันมันเป็นไพร่ได้ยังไง อำมาตย์ก็คือคนที่ก่อสถาบันมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น ไพร่ก็คือคนที่ไม่มีอภิสิทธิ์หรืออย่างพวกเราทุกคนไพร่ไม่มีเส้นครับ เพราะฉะนั้นนักธุรกิจคนมีสตางค์บางคน มีอภิสิทธิ์ก็ไม่ใช้อภิสิทธิ์อย่างนี้เขาเรียกว่าไพร่พวกเราทุกคนเรียกว่าไพร่ทั้งนั้นครับพี่น้อง การเลือกตั้งในครั้งนี้ เป็นการต่อสู้อย่างชัดเจนระหว่างอำมาตย์กับไพร่ เป็นการต่อสู้อย่างชัดเจนระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยครับพี่น้อง เราได้เห็น ความแตกต่างอย่างชัดเจน ผู้สมัครพรรคหนึ่ง แต่งตัวหล่อมาสมัคร ผมไม่เอ่ยนาม พอสมัครเสร็จมีรถตำรวจนครบาลพาคุ้มกันกลับเข้าพรรคครับ
ครับ
แต่ผู้สมัครอีกท่านหนึ่ง ก่อแก้วพิกุลทองใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะ เมื่อสมัครเสร็จถูกตีตรวนกับเรือนจำครับพี่น้อง นี่หรือคือความยุติธรรม ความยุติธรรมที่อำมาตย์มอบให้กับใคร เพราะฉะนั้นต้องฝากเรียนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ มีญาติพี่น้องอยู่ในเขตเลือกตั้ง บอกนะครับ ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกก่อแก้วเบอร์อะไรครับ ก่อแก้ว พี่น้องทั้งหลายครับ บ้านเมืองเราไม่รู้ว่ามีเวรกรรมอะไร พอพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลทีไร คนไทยจนทุกทีฮะ จนทุกที เมื่อรัฐบาลชวนสองเนี่ย รัฐบาลเป็นหนี้ 3.6 ล้านล้านครับ 3.6 ล้านล้าน พออภิสิทธิ์มา 3.2 ล้านล้านครับมึงเกินพอกัน ตอนชวนหนึ่ง โชคดีฮะ มีพรรคการเมืองใหม่พรรคหนึ่ง ที่ให้ความสนใจพี่น้องประชาชน ก่อนจะทำนโยบายก็สอบถามประชาชนว่าพี่น้องประชาชนต้องการอะไร นโยบายทุกนโยบายล้วนเอาพี่น้องประชาชนเป็นหัวใจ จึงได้ประกาศนโยบายอย่างกล้าหาญ30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน ธนาคารประชาชน SME SML การปราบยาเสพติดขั้นเด็ดขาดนำลูกหลานกลับคืนสู่อ้อมอกของพี่น้อง นอกจากนั้น ปราบปรามหวยบนดิน และเอาเงินจากหวยบนดิน มาส่งเสียลูกหลานของเราให้เรียนจนจบการศึกษาในระดับปริญญาเอกในต่างประเทศจำนวนหลายพันคน พรรคการเมืองนั้น นำโดยนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จ มีวิสัยทัศน์ครับหัวหน้าพรรคไทยรักไทยคนนั้นชื่ออะไรนะครับพี่น้อง ชื่ออะไรนะครับ ผมยอมรับโดยดุษฎีครับ ผมรักทักษิณครับพี่น้อง พวกเราทุกคนน้องๆที่นั่งอยู่ข้างหลังผมเราไม่อายที่จะประกาศดังๆเรารักทักษิณ เพราะทักษิณทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชา